ชายลิดแต่พราวลิดแต่พราวแม่เราไม่รู้อะไร ฉันลิดวันนี้ไปเซ่พันน้วยแล้วลองคิดเล่ตา แม่ในแหละชายแข้งอีแล้วไปลิดกันไม่วันไม่ไหว ฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆตึงนี่ต่อวันเย็นลาวฮะ บ้านน่ะซี่ชูดอ่ะ เขาให้ไปหยอกบ้านล่ะตั้งฉันตกไปไม่นี่แม่เขาออกปากฉันเนี่ยไปหยอกเล่น คือเขาใหญ่บ้านแม่เขาใหญ่บ้านจากหมู่แปดไปอยู่หมู่เก้าซึ่งทางอำเภอเขาบอกให้หยอกบ้านไปกันเนี่ยฉันต้องไปแบกบ้านให้เขาลาวอ่ะ เฮ้ยเป็นผู้หญิงยุคนี้ลำบากแม่ก็ต้องแบบ บึกอึกอึนต้องอดทนอ่ะต้องแข็งแรงหรืออดทนอ่ะอืมเสร็จแล้ว ว่าหน่ามันเละเลยดิกันได้ไหม หน้าว่าแกจัง
น้ำตาลไปช่วยหมาก่อน
แย่แรง พี่ซักร้านนี้จุลี่ว่ารสชาติโอเคมากเลยนะคะอืมโดยเฉพาะค็อกเทลน้ำเคยเขาอะจุลี่สดและลื่นคอมากนี่ถ้าได้วากซินี่คือกึมๆเลยนะคะพี่ซักแต่ว่าจุลี่แค้นไม่ค่อยมีแรงอะพี่ซักปอนให้จุลี่สักนิดได้ไหมคะแค้นไม่ค่อยมีแรงพี่ซักจอกไม่ค่อยรอดนะคะโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ อืม โอเคเลยแบบ อยู่บ้านแม่ไม่เคยใช้ทำอะไรเลยพี่ซักฮะโอ้อยู่อยู่บ้านเฉยๆแม่ไม่เคยใช้ทำงานหนักเลย มากสุดก็คือลอยพวงมาลัยกับแกสลักฝักทองพี่ซักค่ะ มีคนหลับชาย แม่จ้างคนหลับชายหกสิบว่าคนที่บ้านอืมพี่ซักน้องอยากกินในนั่นจังน้ำมะพร้าวพี่ซักสั่งให้น้องที่พี่ซักกะบ้าเลยน้องน้องอีปอกพลือน้องปอกพราวพลือน้องยกพราวกันน้องยกไม่ไหวเลยอ่ะให้เด็กปอกไม้เลยอ่ะอืมไม่เคยทำงานนักพี่ซักค่ะอยู่บ้านคือกินนอนเฉยๆนี่แหละค่ะขอบคุณมากนะคะพี่ซักที่พาน้องมาเลี้ยงมือนี้ขอบคุณค่ะ